สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเจอเจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ สาม คู่ เป็นบอลถ้วย Emperor ครับญี่ปุ่น คู่แรกโทคุมะวอติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรโนไฟยามากุจิ คู่นี้เตะในเวลา สี่โมงครึ่งคู่ที่ สอง โตเกียวซังงะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาราคับคู่นี้เตะในเวลา ห้าโมง และคู่ที่ สาม เจฟยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรอาโซ คุมาโมโตะคู่นี้เตะในเวลา ห้าโมง แต่ก่อนที่ย่องเบาเหลาบอลจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง สาม คู่ อยากไปสรุปผลบอลของทั้ง สี่ วันกันหน่อยนะ ไปเริ่มกันวันแรกวันที่ สี่ มิถุนายน คู่แรกโชนันเบเมเร่ชนะทางจูบิลิโออิวาตะไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ผลสกอร์จริง โชนันเบเมเร่ชนะจูบิลิโออิวาตะไปที่ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สอง อาเวสปาฟุโอกะแพ้ทางซานฟาเซ่ฮิโรชิมาไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลสกอร์จริงอาเวสปาฟุโอกะชนะทางซานฟาเซ่ฮิโรชิมาไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สาม เซโรเซโอซาก้าชนะทางโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ผลสกอร์จริงเซโรเซโอซาก้าชนะทางโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง วันที่ ห้า มิถุนาคู่แรกทีมชาติออสเตรเลียแพ้ทางทีมชาติญี่ปุ่นไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ผลสกอร์จริงทีมชาติออสเตรเลียชนะทางทีมชาติญี่ปุ่นไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สอง สเปนเสมอฝรั่งเศส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลสกอร์จริง สเปนชนะฝรั่งเศสไปที่ ห้า ประตูต่อ สี่ คู่ที่ สาม โบตาโฟโกแพ้ทางเซียร่าไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ผลสกอร์จริง โบตาโฟโกชนะทางเซียร่าไปที่ สาม ประตูต่อ สอง วันที่ หก มิถุนายน คู่แรกปารากวัยแพ้ทางอุรุกวัยไปที่ สอง ประตูต่อ สี่ ผลสกอร์จริง ปารากวัยแพ้อุรุกวัยไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง คู่ที่ สอง เอกวาดอร์แพ้ทางบราซิลไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ผลสกอร์จริง บราซิลเสมอกับเอกวาดอร์ไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สาม ชิลีแพ้อาร์เจนตินาที่ หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ผลสกอร์จริง ชิลีแพ้อาร์เจนตินาที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ไปกันต่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนวันสุดท้ายครับ คู่แรกอันเดอร่าแพ้ทางอังกฤษไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ผลสกอร์จริงทีมชาติอันดอร่าแพ้ทางทีมชาติอังกฤษไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง ทีมชาติฟินแลนด์แพ้ทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ผลสกอร์จริงทีมชาติฟินแลนด์ชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สาม คู่สุดท้ายออสเตรเลียชนะทางโรมาเนียที่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลสกอร์จริงออสเตรเลียชนะโรมาเนียที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ไปเริ่มกันที่ คู่แรกกันเลยครับ วันนี้เป็นบอล Emperor Cup ของญี่ปุ่น โทคุชิมะวอติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรโนฟายามากุจิ คู่นี้เตะในเวลา สี่โมงครึ่ง โดยทั้งสองทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด สิบเจ็ด แมตช์เป็นโทคุชิมะวอติสชนะ เก้า เรโนฟายามากุจิชนะ สาม และเสมอกันที่ ห้า แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างโทคุชิมะวอติสโดยอันดับปัจจุบันของพวกเขาอยู่อันดับ ห้า ที่ สอง ของตารางเจลีกลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบแปด แมตช์โดยชนะ เก้า เสมอ ห้า และแพ้ สี่ เกม ประตูที่ทำได้ สิบเจ็ด เสียไป เจ็ด ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบสอง แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางโทคุชิมะวอติส พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทาง เอฟ ซี อิมบาริไปที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางโทคุชิมะวอติสจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นฮายาเตะ สาม เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นแฮยูกิโอ เนยามาดะ และโฮเคยามาโดะ สองวิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นยูยะทาคากิ จับคู่กับเอลชินโฮ สองตรงกลางใช้เป็นนากิโอจับคู่กับชุนโตะ สามแนวรุกใช้เป็นไดกิวาตาริ ทาโร่ซูกิโมะ และจวงวิกเตอร์ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางโทคุชิมะวอติสมีหนึ่งคนเป็นลูคัส บาเซลอส เจ้าตัวทำไป ห้า ประตู ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างเรโนฟายามากุจิ โดยอันดับปัจจุบันของพวกเขาอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางลีกเจลีก สอง ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบแปด แมตช์โดยชนะ สาม เสมอ เจ็ด และแพ้ แปด เกม ประตูที่ทำได้ สิบหก เสียไป ยี่สิบสอง ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบหก แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางเรโนฟายามากุจิ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกันทางเจฟยูไนเต็ดอาชิระชิบะไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีหนึ่งคนเป็นซิลวิโอโดยระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางยามากุจิจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นนิกบาร์แมน สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเทฮิตะจับคู่กับเคอิตะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นชูโดคานิโอจับคู่กับมาชาอิคาเมะ สี่แผงตรงกลางใช้เป็นซังก้ายอมคงฮี โคเฮ และคาซุยะ ส่วนคู่หน้าใช้เป็นไดโดยามาโมโตะจับคู่กับโอยะโอคุ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางโทคุชิมะวอติสชนะทางเรโนฟายามากุจิไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งไปกันต่อที่คู่ที่ สอง โตเกียวซังงะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาราคับคู่นี้เตะในเวลา ห้าโมงโดยทั้งสองทีมไม่เคยเจอเจอกันเลย ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างโตเกียวซังงะโดยอันดับปัจจุบันอยู่ที่ สอง ของตารางลีก เจ หนึ่ง ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบ แมตช์โดยชนะ สิบ เสมอ สี่ และแพ้ หก เกม ประตูที่ทำได้ สามสิบ เสียไป ยี่สิบสอง ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบสี่ แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางโตเกียวซังงะ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุดชนะทางโตเกียว เอฟ ซี ไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางโตเกียวซังงะมี หนึ่ง คนเป็น ซองยุกกู ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางโตเกียวซังงะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สาม สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นทากุจิโอตะ สองเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นยูดะมิยาโมโตะ จับคู่กับโยชิโนริ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นชินโนสุเกะ จับคู่กับฮิเดะฮิโร่สามแผงตรงกลางใช้เป็นโชตะคาวาสกิ ชิปเป้ฟุกุ และทากุจิ สามมิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นมูริโล โชฮะฮิรากะ และชุนนากาซาวะ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางโตเกียวซังงะมี สอง คน คนแรกเป็นปาปาเจาเจ้าตัวทำไป แปด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ คนที่ สอง เป็นยาซามะโอคุกาวะเจ้าตัวทำไป หก ประตูไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างนาราคับ พวกเขาอยู่ที่ เจ็ด ของตารางลีกเจลีก สาม ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสี่ แมตช์โดยชนะ ห้า เสมอ ห้า และแพ้ สี่ เกม ประตูที่ทำได้ สิบหก เสียไป สิบห้า ประตูเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบ แต้มในเกมลีก โดยสถิติ head to head ห้านัดหลังสุดของทางนาราคับพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยเกมลีกล่าสุด ชนะทางสปอร์บอยไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางนาราคับจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นมาร์ควิโด สอง เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นอิโคมะจับคู่กับเดชัยซูซูกิ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นโยเชยุจับคู่กับโยชิสี่แผงตรงกลางใช้เป็นยูกิโอคาดะ ริคุคามิกา เคนเซ่ และโชตาโร่ สองคู่หน้าใช้เป็นยอรอสุเกะจับคู่กับโชตะทามามุระ โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหล่าบอลวิเคราะห์ไปที่ทางโตเกียวซังงะเปิดบ้านถล่มทางนารา เอฟ ซี ไปที่ สี่ ประตูต่อศูนย์ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม เจฟยูไนเต็ดอาชิฮาราชิบะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรอาโซคุมะโมโตะคู่นี้เตะในเวลา ห้า โมง โดยทั้ง สอง ทีมเคยเจอเจอกันทั้งหมด ยี่สิบห้า แมตช์และเป็นเจฟยูไนเต็ดชนะ สิบ โรฮานคุมาโมโตะชนะ เจ็ด และเสมอกันที่ แปด แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างเจฟยูไนเต็ดอาชิฮาระชิบะพวกเขาอยู่ที่ หนึ่ง ของตารางเจลีก สอง ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบแปด แมตช์โดยชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ และแพ้ สาม เกม ประตูที่ทำได้ ยี่สิบเก้า เสียไป สิบสี่ ประตูเก็บไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ head to head ห้านัดหลังสุดของทางเจฟยูไนเต็ดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทางเวโนฟายามากุจิไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางเจฟยูไนเต็ดตอนนี้มี หนึ่ง คนเป็นโทโมย่าวาคาฮาร่าระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางเจฟยูไนเต็ดจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นโจเซ่ สอง เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นไดสเกะจับคู่กับทาคาชิ แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นออนเช่จับคู่กับมาซารุ โดย สี่ แผงตรงกลางใช้เป็นคาสุกิ ไทจิ อายุกิ และนาโอกิ สอง คู่หน้าใช้เป็นโคย่าคาซามะจับคู่กับคารินยอสจูเนียร์ ตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเจฟยูไนเต็ดมี สอง คน คนแรกเป็นไดจิ อาชิคาวะเจ้าตัวทำไป หก ประตูกับมี หนึ่ง แอสซิสต์คนที่ สอง เป็นคารินยอนจูเนียร์เจ้าตัวทำไป ห้า ประตูไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่างโรอาโซคุมาโมโตะพวกเขาอยู่ที่ สิบหก ของตารางเจลีก สอง ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบแปด แมตช์โดยชนะ สี่ เสมอ ห้า และแพ้ เก้า เกม ประตูที่ทำได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบหก ประตูเก็บไปทั้งหมด สิบเจ็ด แต้มในเกมลีก โดยสถิติ head to head ห้านัดล่าสุดของโรฮันโซคุมาโมโตะพวกเขาไม่ชนะเลยเสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยเกมลีกล่าสุดแพ้อิคาวากิ เอฟ ซี ไปที่ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางคุมาโมโตะมี หนึ่ง คนเป็นฮิโรมุมุซา ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางคุมาโมโตะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น สาม สาม หนึ่ง สาม ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นยูยะซาโตะ สามเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นยูดาโร ราโดราโตะ และโคเฮ โดย สาม มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นวาตารุ ชุนฮีคามูรามิ และโชซุย โดย หนึ่ง มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นควายะฟูจิ สาม มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นริบุมัตสุโกะ ฮันได และยิโอฮามะ โดยหนึ่งผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางคุมาโมโตะนะมีราโยชิโอฮามะเจ้าตัวทำไป แปด ประตูกับมีหนึ่งแอสซิสต์โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเหลาบอลวิเคราะห์ไปที่ทางเจฟยูไนเต็ดชนะทางโรฮานโซคุมาโมโตะไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ไปสรุปผลบอลทั้ง สาม คู่กันหน่อย คู่แรกโทคุชิมะวอติสชนะทางเรโนฟายามากุจิไปที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง โตเกียวซังงะชนะทางนารา เอฟ ซี ไปที่ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ที่ สาม เจฟยูไนเต็ดชนะทางโรฮันโซคุมาโมโตะไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับผลบอลทั้ง สาม คู่ในบอลถ้วย เอ็มเพอเรอร์คัพของญี่ปุ่นที่หยิบมาถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงช่วยฝากย่องเบาเหลาบอลไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย แล้ววันนี้ย่องเบาเหลาบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ